จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อตัวผมจะต้องติดอยู่ในลิฟต์เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตัวผมจะสามารถเอาตัวรอดจากวินาทีที่แสนลำบากนี่ได้หรือเปล่า หรือจะยอมแพ้ต่อโชคชะตาชีวิต Give up on life แห้งเหี่ยวสลายตายกลายเป็นปุ๋ยในที่สุด twenty-four hours in elevator ไป let's go เรื่องง่ายๆแค่นี้ ผมบอกเลย ผมสามารถเอาตัวรอดได้อยู่แล้ว แค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเองไหนดูที่ชั่วโมงแรกกูจะเจออะไร แย่แล้วคุณผู้ชม ผมเล่นเกมนี้โดยที่ผมนั้นไม่รู้gameplay เลยว่าเกมนี้เป็นเกมแนวยังไงฮะมีค่าอาหารค่าน้ำด้วยเหรอ What do you mean ผมกินน้ำได้ไหม โอเค เขาให้เวลาเราสำรวจนะครับ ประมาณ หนึ่ง นาที กด E ประตูล็อก อย่าบอกว่านี่จะเป็นเกมแนว horror jump scare อู้ผีหลอก เฮ้ยพอพอเลิกเล่นก่อนคุณผู้ชมครับ เวลามีจำกัด โอเค ผมเจอกุญแจ ผมเจอ bandage This is so น่ากลัว guys ประตูมันล็อกหมดเลยอะ <gasps> แซนด์วิช มีน้ำเปล่าไหม โอเค สามารถเปิดเก๊ะตรงนี้ดูได้เป็นแบบ dolls ถ้าเกิดมันจะหมดเวลานี่ผมต้องแบบ เข้าไปอยู่ในนี้รอไหม หรือว่าถ้าเกิดเราอยู่ข้างนอกมันจะ teleport เราเข้าไปข้างในไหมวะ หรือว่าตัวเรากลับเข้าไปไม่ได้เราตาย โอเค โอเค Time Eater มาแล้วนะครับ ให้เรารีบกดปุ่ม แล้วก็ leave เอ่อ ตัวไหนว่า Time Eater ฮัลโหล ตัวแดกเวลาเหรอวะ โอ้ โอ้ no โอ้ โอ้ ตัวกินเวลานี่โอเค ผมดูแล้ว เอ่อ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ไปรีบรีบรีบไป let's go เอาล่ะ ตอนนี้ปัญหาของเรานะครับ เริ่มเกิดขึ้นละ คือกูต้องการน้ำแบบ right now คอแห้งมากๆแบบ คอแห้งนะครับ ทั้งในเกม and also ในชีวิตจริง stay in one spot อะไรวะเนี่ย Stay in one spot เฮ้ยผีหลอกวิญญาณหลอน โอเค เขาให้เราอยู่เฉยๆนะครับ Oh my god ผีหลอกวิญญาณหลอน Shut up man shut up นะ ได้โปรดไปผุดไปเกิดซะเถิดนะทำแบบนี้ไม่ดีหรอก มันไม่ดีต่อสุขภาพ you know ฉันขอสาบให้แกไม่ได้ไปผุดไปเกิดอีก นะขอให้แกตาย in real life แม่งเอ้ย กูจะตายเพราะคอแห้งอยู่แล้วเนี่ย ผมสามารถสั่งน้ำได้ไหมเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย น้ำเพิ่ม โอ้ว้าว โอ้ว้าว Put on a diving mask กูมีที่ไหนล่ะนะครับ หน้ากากดำน้ำกูมีที่ไหนครับพี่ กูจะตายแล้ว นี่ดื่มน้ำได้ไหม กูดื่มน้ำได้ไหมโอ้ย ช่วยด้วย ช่วยเลย ช่วยเลย Yeah guys ออก ดูเหมือนว่าผมกำลังจะตายแล้วเลยไอ้ไอ้ขี้โกงออกแป๊บนึงให้เรานั้นสำรวจ สำรวจพี่มึงดิกูจะตายหาแล้วเนี่ยโอ้ยนอ bandage กุญแจ สามารถใช้กุญแจได้เปล่าแม่งเอ้ยกูเปิดมาตรงนี้ไม่มีอะไรสักอย่างเลยคุณผู้ชมครับกูโดนหลอก เฮ้ยมันไม่มีอะไรเลยเหรอวะมีน้ำเปล่าไหมแถวนี้มีน้ำเปล่าไหมวะ โอ้ my god เกมนี้มันยากมากกว่าที่ผมคิดคุณผู้ชมครับตอนนี้น้ำผมแม่งเหลือหลักหน่วยแล้วคุณผู้ชมกลัวมันจะแบบขาดน้ำตายวะนี่ผมพูดจริงแล้วคือประตูมันไม่มีตรงไหนเปิดได้เลยอะ ไม่ใช่กุญแจโอ้ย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 นี่อะไรหน้ากากดำน้ำ Don't feel bad you can do it อืม do it พี่มึงแป๊บนึงนะผมสามารถดื่มน้ำตรงนี้ได้ไหม Oh my god bro my god unlimited food <laughs> คุณผู้ชมผมไม่สามารถสั่งน้ำตรงนี้ได้ด้วยคือมันบังคับให้เราเติมอะถ้าเกิดผมไม่เติมจะเกิดอะไรขึ้น ผมจะไปห้องต่อไปผมไม่แคร์เอาน้ำมาให้กูกินตอนนี้มันจบแล้วชีวิตกูแล้วกูเจอหนูโจมตีคุณผู้ชมครับใช่หรือเปล่าเจ้าหนูน้อยกูมันจะตายอยู่แล้วเนี่ยเห็นใจกูเถอะดูดู โอ้ยหิวน้ำตายเอาชีวิตรอดสองทับยี่สิบสี่ก็แง่ล่ะแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมผมสามารถเติมซื้อแบบ unlimit ข้าว unlimit น้ำได้ผมมองว่าของพวกนี้มันไม่ค่อยที่จะโอเคสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเติมไปแล้วความสนุกในเกมน่าจะลดลงประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมว่าผมซื้อ Master Key ดีกว่า Master Key น่าจะเป็นแบบกุญแจดอกหลักเลยคุณผู้ชมที่เราจะสามารถเปิดเข้าประตูได้ทุกห้องผมจะซื้อแค่ Master Key ไปอย่างเดียว อ่าแล้วก็จะเติมซื้อปืนพกธรรมดาดีกว่าไว้ป้องกันตัวกูบอกเลยนี่แหละของดีเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดกูเติมซื้อแบบนี้เกมมันจะสนุกไหมวะเนี่ย เฮ้ยมันจะขี้โกงเกินไปหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับผมจะเล่นคนเดียวผมไม่อยากให้ใครนั้นมาแย่งทรัพยากรอันมีค่าของผมตรงนี้น่าจะเป็นตู้เก็บอาหารใช่ป่าวะมันเขียนศูนย์ทับสิบแล้วเป็นตู้เย็นผมมองว่าตรงนี้น่าจะเก็บอาหารได้เพราะฉะนั้นไม่ได้เลยว่ะตื่นเต้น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  Let's go let's go โอเค medkit สวยงามมากกด E กด E Master Key เปิดเปิดดิเฮ้ยนี่ไงผีหลอกวิญญาณหลอกอ่า อ่านิวจบแล้วชีวิตพวกมึงอ่ะกูเติมซื้อปืนแล้วนะครับไม่มีใครคนไหนสู้กูได้แล้วผมบอกเลยเจอ Master Key กูเอา อี เรียบร้อยเปิด โอ้โห ผมบอกเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณแบบ มีกุญแจอย่างเงี้ยแล้วคุณไม่มี Master Key โอ้โหแม่งเสียดายแบบกุญแจชิบหายผมพูดจริง Time Eater มาละเดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อนได้ไหม มีอะไร ไม่มีถ้าไม่มีกูไปแล้วนะถ้าไม่มีผมไปแล้วผมสามารถยิง Time Eater ได้ไหมตัวแดกเวลาเนี่ยอะไรอะไรอะไรนะมึงคิดว่าเท่เหรอมึงเท่เหรอโอเคดูเหมือนว่าเขาน่าจะเท่จริงด้วยคุณผู้ชมครับ ใช่โคตรเท่เลยว่ะไปไปไปไม่ไหวไม่ไหวหนีดีกว่าแน่สุดท้ายกูจะตายเพราะกูขาดข้าวขาดน้ำเหรอใช่ไหมอืมทำอะไรทำอะไรฮะน้ำพุ่งอย่างนั้นเหรอฮะน้ำท่วมเหรอมึงเจอกูกูมีหน้ากากดำน้ำเรียบร้อยแล้วหนุ่มน้อยสิ่งที่แกป้อนมาให้กับฉันไร้ผลและถูกทำลายนะพอเรามีหน้ากากดำน้ำเนี่ยเราสามารถใช้ได้เรื่อยๆเลยนะครับมันไม่มีวันพังไว้ไม่มีวันเจ๊งเปิดไปที่ต่อไปได้แล้วกูรออยู่กูรออยู่อะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย gas mask กูไม่มี gas mask โอ้ไฟไหม้โอ้โหโอ้โหเกมนี้จะฆ่ากูให้ได้เลยคุณผู้ชมครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟไหม้ในดูที่ตรงนี้มีแบบหน้ากากกันไฟ ไม่มีคุณผู้ชมผมกำลังจะสำลักควันตายและสิ่งที่น่าขำคือแม่งร้อยกว่าวิคุณผู้ชมแมนำเดทกูดับไฟไม่ได้ ใช้ที่ฮิวเลือด โอเคกูตายอยู่ดีไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมผมเล่นกับน้องๆเด็กหน่อยดีกว่าผมคิดว่าน้องๆเด็กหน่อยพวกนี้นะครับน่าจะมีความรู้ความสามารถที่ช่วยผมนั้นเอ่อเอาตัวรอดไปได้ห้าอะไรนะ เวลาในการเอาชีวิตรอดศูนย์ศูนย์แล้วก็ศูนย์โอเคกูว่ากูไม่รอดแล้วล่ะ Let's go Let's go เปิดไม่ได้ไม่ต้องห่วงผมมีกุญแจเดี๋ยวเปิดให้เลยเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้เปิดให้ผมมีกุญแจที่ใช้ในการ unlock ทุกอย่าง unlock ทุกอย่างที่อยากเข้านะครับผมใจดีเอ้าไม่มีใครแบบสนใจกูเลยเฮ้ย ของดี นี่แหละในระหว่างที่พวกเขานั้นไม่รู้นะครับว่าผมสามารถเปิดอะไรได้เอ้ามีฟู้ดโอ้ my god มันต้องแบบแบ่งกันนะคุณผู้ชม มีเทียน เทียนนี้มีโอ้ว้าวคราวนี้แหละของแบบเต็ม steam เกมที่เน้นการแบ่งปันเฮ้ยผีหลอกผีหลอกเพื่อนเพื่อนมาดูผีหลอกวิญญาณหลอนอืมยิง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 เฮ้ย ที่ดับเพลิงสวยนี่ผมเอาไม่ได้แซนด์วิชเอาไม่ได้ผมต้องการน้ำคุณผู้ชม ผมนะครับจะตายกับน้ำมาแบบหลายรอบมากๆแล้วผมจำเป็นที่ต้องมีน้ำเว้ยผมรู้สึกว่าถ้าเกิดยิ่งเราเล่นกับคนเยอะๆเนี่ยของมันจะยิ่ง drop นะเพื่อนนายต้องระวังกันไว้ให้ดี ตรงนี้มีน้ำไหมมีน้ำ สวยดิอย่างเงี้ยเรียบร้อยผมกลายเป็นอมตะแล้วนะครับกูไม่ตายแน่นอนโอ้ โอ้ ผีมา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 โอเคโอเคโอเควิ่งแล้ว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 กำลังมากำลังมากำลังมา กดลิฟต์กดลิฟต์ ใช้ได้โอ้โหดูดิ ดูของ This is epic ว้าวเขาเอาเบอร์เกอร์มาใส่ไว้ตรงนี้ด้วย เฮ้ยแป๊บนึง ใส่หน้ากากกันแก๊สเฮ้ยกูมีหน้ากากกันแก๊สไหมเนี่ยกูจะตายอีกแล้ว Oh my god Oh my god คุณผู้ชมเกมนี้เขาพยายามหานะครับสิ่งแปลกๆมาทำให้กูตายเรียบร้อยพวกเรามันกำลังจะตายหากันหมดใจเย็นนะใจเย็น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 เราสามารถฮิวเลือดกันก่อนได้ฮิวก่อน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 แข็งใจเข้าไว้เรายังไม่ตายโอเคยังไม่ตายยังไม่ตายทุกคนจำไว้ I played this game before ผมอยากให้ทุกคนนั้นนิ่งไว้นะครับผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อนและเคยเล่นมาแล้วหลายรอบว้าวอันนี้ที่ใหม่นี่ว่าเฮ้ยอย่างนี้สวยเลยดิแป๊บนึงนะผมกินทั้งข้าวกินทั้งน้ำเลยดิอย่างเงี้ยโอเคนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยหน้ากากกันแก๊สผมเจอแล้ว น้ำจากสตาร์บัค แล้วข้างในนี่คืออะไรวะ ที่เพิ่มเลือดสวยงามเฮ้ย ผีหลอกอะไรของมึงสำรวจเร็วเจอข้าว อู้ของ drop เยอะมากเลยอะ เฮ้ยผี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 ระวังระวังระวังเดี๋ยวยิงให้โอ้เดี๋ยวอันนี้คืออะไรเนี่ย นี่ผมสามารถทำอะไรได้มันน่าจะเป็นที่ซ่อมหรือเปล่าถ้าผมเอาที่ซ่อมตรงนี้มาเก็บไว้ตรงนี้ได้ไหมวะ อ้าว ไม่น่าได้มามามาผีมาละผีมาละเยี่ยมเลยเฮ้ยไฟไหม้แล้วแป๊บนึงที่พ่นไฟ ดับไฟ ดับไฟ โอเคสวยงามมากสวยงามสวยงามเอาแป๊บนึงคุณผู้ชมครับผมฮิวก่อนทำไมเพื่อนเราไม่ยอมฮิวเลือดวะพวกเขามันจะตายห่ากันหมดนะครับพวกเขาฮิวกันไม่เป็นเหรอวะ อ่า ตรงเนี้ยที่ฮิวเลือดมาเอามาเอาอุ้ยแป๊บนึงอากาศหนาว wrench ซ่อมตรงไหนวะ E โอเคซ่อมซ่อมก่อน ซ่อมเร็ว ดูสาหัสกันทุกคนจะตายห่ากันละเฮ้ยเนี่ยมาเอาดิมาเอาเลือดดิหรือว่าเขาไม่แคร์คุณผู้ชมคือเขาจะตายอยู่แล้วอย่างนั้นอย่างนั้นผมไม่แคร์เขาละถือว่าตัวหารจะน้อยลงโอ้ no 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 คุณผู้ชมหน้ากาก หน้ากากดำน้ำไม่มี เรียบร้อยทุกคนตายห่ากันหมดแม่งกูทำหาอะไรไม่ได้เลยแป๊บนึงนะงั้นเอาเลือดมาก่อนเอาเลือดมาก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงคุณผู้ชมเดี๋ยวกูตายเดี๋ยวกูตายแป๊บนึงนะฮึบ เรียบร้อย แม่งเอ้ย แม่งเอ้ยสิ่งที่เพื่อนเหลือไว้ให้กับฉัน มีแฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็แป๊บนึงผมต้องกินน้ำดื่มก่อนถ้าเกิดของเรามันไม่ครบมือจริงๆเนี่ยโอกาสในการเอาตัวรอดนี่แม่งมียากมากๆเพราะเกมนี่เหมือนเขานะครับพยายามที่จะแบบหาจุดอ่อนมาเล่นกูให้ได้เว้ยเย่เย่เย่โอเคจังหวะนี้แหละโอกาสนี้นะครับจะเป็นโอกาสทองของพวกเราละ Oh no Oh no เหมือนของ drop มันจะ drop ตามจำนวนคนหรือเปล่ายิ่งถ้าเกิดคนมีน้อยอย่างเงี้ยมันก็จะ drop น้อยตามอ่ะนี่จะเป็นแค่โอกาสเดียวของผมนะครับในการหาของเตรียมตัวกับการเจอสถานการณ์อันโหดร้ายในครั้งต่อไป เปิด เอ้า ไม่ กูกดผิด เร็ว ใช้นี่เปิดเร็ว ไฟในดอ มันไม่ได้แบบสว่างขึ้นเลย มันไม่ได้สว่างขึ้นเลยอะ เฮ้ย เวลาจะหมดแล้ว Yeah yeah guys this is it this is it oh this is it yeah มันจบละหมายถึงชีวิตกูเนี่ยจบละ ปิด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 ตาย ดู ดูของ เอาชีวิตรอดจากหนูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนูเหรอมึงฮะ หนูอะไร หนูหินเหรอ ดีที่เขายังสุ่มแบบของกระปกกระโปกมานะครับ ถ้าถ้ากูเจอน้ำอีกรอบนึงคือจุกูคือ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 กูตายฮะ fuse box เจ๋ง โอ้ย อะไรอ่ะ โอ้ย โอเค ต้องใช้เกียร์ในการซ่อม เร็วรีบซ่อม please เอาล่ะเดี๋ยวผมจะทำการเอาของที่ใช้ในการซ่อมนะครับ วางไว้ตรงนี้ให้หมด โอเค โอเค ได้เวลาสำรวจละ ของอะไร drop ให้ผมบ้าง มีเกียร์หนึ่งอัน ยอดเยี่ยมไปเลย นึกภาพไม่ออกเลย ถ้าผมไม่มี master key เนี่ย ผมแม่งจะสามารถ loot หาอะไรได้บ้างเนี่ย loot อะไรไม่ได้สักอย่าง ไม่มีอะไรเลย มึงล้อกูเล่นหรือเปล่า เฮ้ย เจอกุญแจ เจอกุญแจ ไม่ได้ กุญแจแม่งซ้ำกัน โอเค ไม่ทันละ ไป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 กลับกลับกลับได้เวลากลับ อืม แม่งมาละ แป๊บหนึ่งคุณผู้ชมครับ เรามีน้ำไหม เรามีน้ำหรือเปล่า เราไม่มีน้ำ และ I'm going to die ตรงนี้มีน้ำไหม มีเบอร์เกอร์ โอ้ย โอ้ย แม่งเอ้ย เงินกู yeah yeah guys this is it ผมว่าชีวิตเรากำลังจะจบลงอะไรวะ lava is rising oh wow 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 for lava อ้าว ลาวา โดนไหมโอเค ไม่โดนตีน ไม่โดนตีน อืม เล่นตลกอะไรมึงเนี่ยไอ้ห่าน แม่งเอ้ย ไหนๆก็ไหนๆกินประชดชีวิตดีกว่าเอ้ยหิวน้ำ เอาน้ำมาให้ผมตอนนี้ right now ชีวิตกูมันกำลังจะจบลงแล้ว จบลงอยู่ตรงนี้นะครับ ใช่ ไม่มี ไม่มีน้ำ กูจะหิวน้ำตายต่ออีกรอบหนึ่ง Oh my god น้ำอยู่ตรงไหน น้ำอึบเรียบร้อย เจอน้ำเต็มๆ น้ำตากูเนี่ยเจ็ดชั่วโมง เอาตัวรอดได้เจ็ดชั่วโมง นี่ขนาดกูเติมนะนี่กูเล่นกากขนาดนี้เหรอ ไม่นะครับ ผมจะไม่โบยความผิดให้กับความสามารถตัวเอง แต่ผมจะโบยความผิดนะครับให้กับระบบของเกมนี้ คุณเอ่อสุ่มของให้ผมไม่เจอน้ำแล้วก็ไม่เจอของที่ผมต้องการ เกมนี้ทำให้ผมตายอย่างน่าสงสารเนี่ยใช่ ถ้าเกิดคุณนะครับชอบเกมแนวเอาตัวรอดแล้วเราก็ลองมาเล่นเกมนี้ดูใช้ได้อยู่